โอ้โหวิ่งดีเว้ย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 วิ่งดีเว้ยเว้ยเว้ย
ไอ้นี่ใส่นี่กันเลย โอ้ โห ผมจะใส่นี่ตับตุ่มเหมือนกันใส่
เอาละใครจะยกอ่ะ ยกคว่ำคว่ำมาให้เห็นให้เห็นด้านหลังสวยมันจะสวยกว่าอ่าใช่ ร้อยเหงือกแล้วถือ อ่าสองข้างให้หัวแบะออกเอออย่างนั้นนะใช่ อืม เราทำได้ทุกอย่างเพราะเราสั่ง <laughs> เอาโจแล้วไม่เข้าไปทำท่าจะขายของเก่าแล้วเรานี่ไปนะ อ่า
ก็เราวันนั้นโจนกันมุดไปนั่น
ครับ
โอ้ยก่อนนะ เอาตัวครับ
อ่าสนุกกันใหญ่โต เอาแล้วกูล่ะ <laughs> เออเอาโผล่หน้าขึ้นมาเพราะนั่นแหละแสงเต็มที่แล้วตอนนี้ จะทำอะไรก็ทำไม่แต่ถ่ายวิดีโอแบบนี้ <laughs> กี่โลตกลงฮะคนถือ